สวัสดีครับท่านผู้ชมและสวัสดีแฟนคลับช่องฮับติ้งทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มานำเสนอนะครับรองเท้าที่ ไปซื้อมาโดยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ห้างสรรพสินค้านะครับ ก็เป็นแบรนด์ยี่ห้อ Reebok นะครับ เนื่องจากว่า Nike หรือยี่ห้ออื่น ใส่เยอะแล้วนะครับก็อยากจะเปลี่ยนอรรถรสในการใส่บ้างแล้วก็เห็นว่าส่วนลดและโปรโมชั่นที่ห้าง นะครับเขาได้ลด ใน จำนวนที่เยอะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในราคาที่ จากหลัก นะครับ พัน สองพัน สามพัน นะครับก็ลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เห็นแล้ว ก็คู่เก่าๆเดิมๆที่ใส่ไปก็เริ่มทยอยขาดกันแล้วนะครับก็เลย มานำเสนอนะครับผมก็เลยซื้อมาสองคู่นะครับก็คู่นี้ก็มารีวิวเป็นของแม่บ้านนะครับ คู่หนึ่งแล้วของผมอีกคู่หนึ่งก็จะรีวิวนะครับ ก็เป็นรองเท้า Reebok นะครับ รุ่น นะครับ Energy Lux นะครับ Lithium นะครับ Men นะครับไอตัวรองเท้าเขาบอกว่าใส่ นะครับน่าจะเหมาะสำหรับผู้ชายเนาะแต่ว่าแม่บ้านเห็นแล้วสวยแล้วก็ลองใส่แล้วก็ชับนะครับก็เลยอยากได้เป็น สี กรมท่ามานะครับก็เป็นเบอร์แปดของ ยู เอส เอ นะครับก็ เหมือนหลายๆคู่ที่ผมได้รีวิวนะครับก็ มาจากนี่เลย Made in Vietnam นะครับ มาจาก Made in Vietnam นะครับเพราะรองเท้าฐานผลิตก็ส่วนใหญ่ก็อยู่เวียดนามบ้างอยู่อินโดนีเซียบ้างนะครับแล้วก็ ประเทศอื่นๆบ้างนะครับ ก็เรามาดูข้างในกันเลยนะครับก็ตัวนี้ก็ไม่ได้สั่งซื้อมาจากทางออนไลน์นะครับเราก็ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านะครับก็แวะไปดูสตั๊ดหลายคู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่า มันเยอะมากนะครับผมก็เลยต้องขออภัยแล้วก็มาดูนะครับก็รีวิวคร่าวๆให้ชมนะครับเผื่อ เอ่อท่านใดสนใจนะครับจะซื้อรองเท้า นะครับแล้วก็ ส่วนลดเยอะนะครับในช่วงที่เราต้อง รัดเข็มขัดเรื่องการใช้เงินเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็ ท่านใดสนใจแบรนด์นี้ก็ อีกเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ น่าสนใจเพราะผมไปดูที่ ช็อปในห้างตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเนี่ย แบรนด์ Reebok นะครับเขาก็จะมีส่วนลดที่เยอะนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนถึง หกสิบ นะครับ บางทีถ้าลดสต็อกก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ จากราคาหลัก หลายพันก็จะเหลือ ในราคาไม่กี่พันนะครับแล้วก็ รับได้ นะครับแล้วก็จ่ายแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มกับค่าราคานะครับสบายกระเป๋า ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้ น่าจะเป็นราคาเต็ม นะครับก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมก็ น่าจะคำนวณได้นะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาท อ่าดูลักษณะของ Reebok นะครับ ก็เขาบอก ส่วนใหญ่แล้วรองเท้าเขาจะผลิตมาเพื่อการวิ่งนะ Reebok ที่เป็นขึ้นชื่อของเขานะครับ ก็สวยงามช่วงที่ผมถ่ายทำนี่แสงค่อนข้างจะน้อยนะครับพอตั้งกล้องปุ๊บ แสงน้อยทันทีเลยฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกทุกทีเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นไซส์เบอร์ แปด ยู เอส นะครับ เจ็ด ยู เค นะครับ สี่สิบจุดห้า นะครับ ของยุโรปนะครับ ก็กว้าง ยี่สิบหก ยาว สองร้อย แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับก็เป็นรองเท้า ที่เหมาะสำหรับการวิ่งนะครับ พื้นเท่าที่ผมใส่รองเท้ามาหลายๆรุ่นนะ เขาจะมีอายุการใช้งานของเขาก็ประมาณสองปี นะครับ ถ้าเป็นพื้นตัวพื้นชิ้นเดียวเนี่ย มันจะได้ทน นะครับผมเคยซื้อไม่ใช่ผมเคยซื้อผมซื้อไนกี้มาคู่หนึ่งก็ ประมาณ สามสี่ พันนะครับ ถ้าเป็นพื้นหลายชิ้นนะครับถ้าถ้าพื้นหลายชิ้นเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะครับมันจะหลุดทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับแต่ถ้าเราเลือกซื้อรองเท้าที่เป็นพื้นชิ้นเดียวมันก็จะจะทนหน่อยนะครับแล้วต้องใส่นะครับห้ามเก็บเด็ดขาดถ้าซื้อมาแล้วเก็บ นะครับพังแน่นอนนะครับถ้าเก็บไปเป็นปีสองปีรองเท้าพังแน่นอนครับเพราะฉะนั้นต้องใส่นะครับต้องใส่ตลอดด้วยนะครับที่สำคัญ อันนี้ก็เป็น Reebok นะครับ รองเท้า สำหรับแม่บ้านนะครับก็เป็นเบอร์แปด นะครับที่จะใส่ก็คุณสมบัติเขาก็ เป็นรองเท้าที่สำหรับเหมาะสำหรับการใส่วิ่งนะครับ ใส่วิ่งนะครับก็จะมีหลายสีให้เลือกแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีโปรโมชั่นที่ลดเยอะนะครับ ลดเยอะ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จากจ่ายหลักเกือบ สองพัน แล้วก็จ่ายประมาณสักเกือบพัน นะครับนี่ก็เป็นการรีวิวนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนรองเท้ายี่ห้ออื่นบ้าง นะครับหรืออยากจะใส่รองเท้าที่มีนะครับโปรโมชั่นลดรองเท้าดีๆมีโปรโมชั่นดีๆลดบ้างก็ คู่นี้ก็ อาจจะเป็น หนึ่งในตัวเลือกหรือ เอ่อ แนะนำนะครับจากผม นะครับก็ไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับก็ รีวิวสนุกสนุกไม่ได้มีอะไรซีเรียสนะครับนี่ก็เป็น นะครับของ Reebok ก็สรุปก็มาจากเวียดนามนะครับ ก็ง่ายๆ สั้นๆนะครับคลิปก็จะได้ไม่ยาวนะครับ ส่วนท่านใดสงสัยนะครับยังไงก็นะครับติดต่อสอบถามใต้คลิปนะครับ ท่านใดที่เดินห้างสรรพสินค้าอยู่ประจำประจำก็จะเห็นนะครับ ช็อปกีฬาก็จะมีมุมของ Reebok มีรองเท้า Nike มีรองเท้า Puma แล้วก็มี รองเท้าแบรนด์อื่นเยอะแยะมากมายครับก็ให้ท่านได้เลือกหาซื้อหาได้นะครับสำหรับพื้นก็ ของเขาก็จะ น่าจะ support การวิ่งได้ดีนะครับ การวิ่งการเดินได้ดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ แม่บ้านก็ใส่ออกนะครับ นอกสถานที่ท่องเที่ยวบ้างไปนู่นไม่ค่อยได้วิ่งออกกำลังกาย สักเท่าไหร่นะครับ เพราะนอกจากจะว่างงานจริงๆนะครับ ก็จะรองรับการเดินส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นการ รีวิวคร่าวๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับ รองเท้า Reebok Energy Lux นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็ขอจบนะครับ การรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Reebok Energy Lux Lithium นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ